สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุด แต่แม่ดอลล่าไม่ได้หยุดเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกเนี่ยถึงระยะที่เขาจะต้อง อ่าถึงระยะที่เขาแตกหน่อแตกไหลให้เราแบบขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้อง รีบด่วนนะคะรีบเร่งที่จะต้อง อ่า งัดงัดหน่องัดไหลงัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเกิดมานะคะให้เขาที่เขาพร้อมขยายพันธุ์เนี่ยเอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะอย่างถุงเงินถุงทองเนี่ยมีใครสนใจไหมคะหน่อไหลเนี่ยของถุงเงินถุงทองนะคะพอมีแบ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ พอเราลอกกาบใบนี้ออกใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ แม่ดอลล่าก็ต้องแบบ หาดินเนี่ยมาถมเขาให้ ให้ให้ ถมบริเวณโคนนี่เห็นไหมคะตาของเขาอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะหน่อไหลเยอะค่ะเยอะ เนี่ย มุดไปทั่วเลยค่ะ นะคะแล้วบอลดำแบ็กเมจิกก็เนี่ย โอ้โหพอ เขาแตกหน่อแตกไหลแล้วแบบ เอาไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็โผล่นะคะหน่อไหลของเขาแล้วก็สังเกตว่าถุงเงินถุงทองเนี่ย น่าจะถึงเกือบถึงระยะที่จะต้องรื้อเขานะคะรื้อเข่งแล้วก็ ล้างลำต้นของเขาใหม่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าใบ ใบของเขาเนี่ย คลี่เสร็จแล้วก็ค่อยๆยุบตัวลงเรื่อยๆแต่ก็ยังมี สามสี่ ใบอยู่นะคะเพื่อนๆ คือเขาออกหลอดใบใหม่ได้เร็ว แล้วก็ออกหน่อออกไหลได้เยอะ สังเกตว่าการคลี่ใบของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือจะไม่เต็มใบเหมือนเหมือน อ่าระยะที่เขายังไม่ออกหน่อออกไหลนะคะคือใบเขาจะมาเต็มมากพอถึงระยะที่เขาแบบออกหน่อออกไหลเนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเนี่ย แต่ว่าหน่อไหลนี่เยอะนะคะ เข่งน้องก็เหมือนกันค่ะเข่งน้องก็มาเหมือนกันทะลุเข่งไปทั่วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วหน่อไหลที่ชำไว้นี่ก็ เริ่ม เริ่มแตกยอด ออกมา เกือบทุกกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แล้วจะเอาไปปลูกที่ไหนล่ะจ๊ะ แม่ดอลล่าเอ๋ย แค่นี้ก็โอ้โห วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาแยก อ่าแยก แยกหน่อของออดิบนะคะแล้วก็เศียรนาคราชนะคะ หรือว่าห่อเงินห่อทองต้นนี้นะคะ ได้ระยะที่จะต้องแยกหน่อเขาแล้วค่ะเพื่อที่จะเอามาปลูกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆโตเร็วนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงแดดบริเวณนี้ก็จะไม่มีเป็นเป็นที่ร่มแล้วนะคะ ห่อเงินห่อทองก็จะได้รับ แสงแดดแค่ครึ่งวันค่ะเพื่อนๆโตเร็วค่ะโตเร็วแล้วก็ออกหน่อให้แม่ดอลล่าได้เร็วนะคะห่อเงินห่อทอง ส่วนออดิบไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะไปเลยค่ะ เนี่ยยัง ยังเล็กนะคะ อันนี้คือเล็ก เดี๋ยวเขาจะมีไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาแยกก้านทูนก่อนนะคะ แม่ดอลล่าใช้เสียมนะคะเพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะ ใช้เสียมตัวนี้เนี่ยค่ะ งัดนะคะ แยกออกมา ทำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะค่อยๆค่ะ ค่อยๆงัดเขาขึ้น ดูว่าโอ้โห ดูหน่อเขาสิ เพื่อนๆ เนี่ยขาวๆนะก็คือไหลคือหน่อของเขานะคะ เห็นไหมคะ ว้าว สุดยอดเลยจ้า แม่ดอลล่าจะงัดยังไงทีเนี้ย โอ้ฝั่งนี้ก็มีค่ะ โอ้โห ตายแล้วแล้วจะทำยังไงดีจ๊ะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆอ่ะใช้สองมือแล้วกันนะคะ จะได้กะถูก อือหือ คงเอา คงเอาออกคู่เลยนะคะเพื่อนๆ คือตอนแรกจะเอาจะเอาต้นนี้ออกนะคะแต่ว่ามันอยู่ชิดกันแม่ดอลล่า กะระยะไม่ถูกนะคะ ได้แล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้รากมาหรือเปล่านะคะ งัดค่ะงัดงัดงัดขึ้น โอเค น่าจะได้นะคะ ตัวที่งัดได้ ได้ดีที่สุดก็คือมือเรานี่แหละค่ะ เพราะเราจะรู้ความหนักเบาของมือนะคะ ที่จะงัดต้นไม้ออกมานะคะ ถ้าเราใช้วัสดุอื่น หรือว่าจอบเสียมนี่ต้องเซียนจริงๆนะคะ นี่แม่ดอลล่าก็ได้รากของของเขามานะคะ แล้วบริเวณเง่าของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ หน่อของเขาออกมาไหลของเขาออกมาค่ะ สุดยอดสุดว้าวเลยค่ะ แล้วถ้าแม่ดอลล่าลอกกาบที่แม่ดอลล่าตัดไว้นะคะ เขาก็จะมีตาออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ วางไว้ก่อนนะคะ วัสดุปลูกแม่ดอลล่าก็ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นดินหมักใบไม้ ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ผสมด้วยดินปลูก ไม่ได้รองก้นกระถางนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าใช้เศษใบไม้เนี่ย รองไว้กันดินไหลออกนะคะ แค่นั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ปลูกเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วเราค่อยไป ย้าย ย้ายหน่อนาคราชนะคะ ใช้เสียมนี่นะคะ ขุดเป็นเบ้าลงไปนะคะ เบ้าให้ลึกหน่อยให้ให้ ให้เหมาะกับความยาวของรากของเขานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แม่ดอลล่า อ่า รดน้ำจนชุ่มแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องรดอีก แค่เอา อ่า ต้นหน่อของก้านทูนนี้ลงไปก็เป็นอันเสร็จนะคะ ระวังรากเขานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กดนะคะ กดรอบๆ ไม่กดตรงๆนะคะเพื่อนๆ กดรอบๆค่ะ แล้วก็ ลองโยกดูว่า อ่า หน่อของเขานี่โคลงเคลงหรือไม่ ถ้าเขาแน่นแล้วก็คือแน่นนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังโคลงเคลง ไม่เกาะกับดินเราต้องกดใหม่นะคะ กดแน่นๆเลยนะคะ รอบๆนะคะ ไม่กดตรงๆนะคะ เพราะว่าถ้ากดตรงนี้รากเขากระเทือนแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หนึ่งสิ่ง ออดิบย้ายเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วน เศียรนาคราชแม่ดอลล่าจะปลูกใส่เข่งนะคะ เดี๋ยวเราไปงัดเลยค่ะ ออกได้เร็วมาก ดีมากเลย ซื้อครั้งเดียวจบนะคะ ต้นไม้ ก็ใช้เสียมนี่แหละค่ะ ขุดลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยใช้มือเนี่ย อ่า คุ้ยดินออกมานะคะ ว่าเราจะ อ่า ตัดเง่าเขาตรงไหนนะคะ บริเวณไหนนะคะ โอ้โห ไหลเขาเยอะมากเลย มายังไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เขามาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นาล่ากะระยะด้วยมือนะคะ เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาด้วยมือนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แยกเง่าง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ใช้มือเรานี่แหละค่ะ กะระยะกะ ความลึกความเบาของการดึง หน่อของต้นไม้ออกมานะคะ วิธีนี้แม่ดอลล่าชอบมากค่ะ แล้วก็ต้นไม้ของแม่ดอลล่าที่แยกออกมานี่จะไม่ช้ำเลยนะคะ ปลูกลงเข่งค่ะเพื่อนๆ ก็สูตรดินสูตรปุ๋ยเหมือนกันค่ะ สูตรดินหมักใบไม้นะคะเพื่อนๆ ผสมปุ๋ยคอก นี่ค่ะ เป็นเศียรนาคราชเลยนะคะ เข่งนี้ปลูกใส่เข่งนี้นะคะ ขุดเบ้าลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ วางนะคะ แล้วแม่ดอลล่ามีแจ็คพอตมาด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะ นี่นี่ค่ะ เป็นหน่อของเขาอีกหนึ่งหน่อนะคะเพื่อนๆ แจ่มมาก สุดว้าวเลยค่ะ พยายามอย่าให้รากเขากระเทือนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมคะ รากขาดแล้ว ตัวนี้ก็ต้องทิ้งนะคะ วางลงไปเลยค่ะ กดรอบๆนะคะ แล้วก็โยกดูค่ะว่าเขาโอนเอ็นหรือไม่ โอเค เขาไม่โอนเอ็น แล้วก็ใช้ดินบริเวณรอบๆนี้กลบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย แม่ดอลล่ารดให้ชุ่มแล้วก็ให้ดินเขาเซ็ตตัวอุ้มรากของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ แล้วก็สังเกตว่าดินบริเวณนี้แห้งหรือยัง ถ้ายังชื้นอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องรดนะคะ ต้องรดน้ำค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะเน่าเอานะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นอ่อนของเศียรนาคราชนะคะ หน่ออ่อนเลย อันนี้ออดิบนะคะ ส่วนตัวนี้คือจะลงฤาษีผสมนะคะ เพราะว่าแม่ดอลล่าเนี่ยชำเข้าไว้นะคะ หักกิ่งเข้ามาชำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ดูรากเขาค่ะ ฤาษีผสมนี่ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ แค่ชำน้ำเขาก็ให้รากแล้วนะคะ เนี่ยรากมาเต็มๆเลยค่ะ มาทุกกิ่งเลยนะคะ เราก็มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ฤาษีผสมนะคะ นี่แหละค่ะ วันหยุดของแม่ดอลล่าก็คือไม่ได้หยุดแล้วค่ะช่วงนี้ มีอีกหลายๆชนิดนะคะ อย่างครีบปลาวาฬนี่ก็ถึงเวลาที่เราจะแยก แยกหน่อของเขาได้แล้วนะคะ เพราะว่าออกทะลุเข่งก็มีนะคะ นี่ค่ะ ส่วนบริเวณรอบๆโคนต้นของเขานะคะ แม่ดอลล่าก็จะโกยดินมากลบนะคะ กลบโกยดินเนี่ยมากลบนะคะ ให้ท่วมกับบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ไม่ไม่สูงนะคะ ท่วมบริเวณกาบใบที่เราจะต้องลอกออกนะคะ แค่นั้นพอ เศียรนาคราชก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หน่อไหลของเขานี่เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เขาเตรียมที่จะออกหน่อให้แม่ดอลล่าเพิ่ม ได้เยอะแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นประสบการณ์นะคะ ถ้าอยากเลี้ยงต้นไม้ไม้ใบต่างๆเนี่ย ประสบการณ์ตรงของแม่ดอลล่าเลยค่ะ อย่าเลี้ยงเยอะค่ะ ตั้งแม่แค่ต้นเดียวก็พอค่ะ เพราะถึงระยะการแตกหน่อแตกไหลขยายพันธุ์เนี่ย จะต้องเตรียมวัสดุปลูก เตรียมกระถาง เตรียมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ ถ้าทำคนเดียวเนี่ย ปลูกแค่นี้ก็พอนะคะ แม่ดอลล่า <laughs> ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาแยกหนอของออดิบนะคะ ของห่อเงินห่อทองหรือว่าเศียรนาคราชเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ